สวัสดีครับ ผมช่อง TakoyakiCh Channel ที่ผมจะมาทำคลิปวิธีการลงดัน Corridor of Phantom ที่ใช้ดัน Aerial Fortress เป็นทีมหลักนะครับ ก็จะมีวิธีการ hack map ให้เราสามารถรู้ได้ว่าบอสเนี่ยมันอยู่ที่ห้องไหน แล้วก็วิธีการลงยังไงให้ไวที่สุดนะครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าคลิปนี้จะมีคนอยากดูหรือเปล่า ดูจากห้องประท้วงตอนนี้แล้วมีคนลงไหมก็ไม่รู้นะครับ แต่ก็ทำไว้ก่อนนะครับ เผื่ออนาคตจะมีการปรับเปลี่ยนอะไรที่มันน่าลงกว่านี้ ก็คิดว่า trick นี้น่าจะใช้ไปได้ยาวๆนะครับผมไปเดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยครับ
Richman Shop จัดกิจกรรม Mid Year แจกสนั่นมันกลางปี แจก Nintendo Switch ทู แค่เติมเกมบนเว็บก็มีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แอดไลน์สอบถาม หรือดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลย
ก่อนอื่นก็วิธีการลงแบบไม่อั้นนะครับผมก็ ให้มาซื้อของ cash ที่ตรงนี้นะครับ จะเป็น Dungeon Ticket นะครับ ที่เอาไว้ลง Aerial Fortress นะครับ แล้วเขาก็กิจนี้เขาก็ย้าย เอ็น พี ซี มาอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ที่ Commando ตรงนี้ ก็พอเราซื้อมาแล้ว อันนี้ผมซื้อมาแล้วนะครับ แบบ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ก็กด double click ไปนะก็จะมีตั๋วมานะครับ ตั๋วนี้ไม่ต้องไป double click มานะ อันนี้คือมันจะเป็นการวาร์ปไปที่เก่านะ แต่ว่าเขาย้าย เอ็น พี ซี มาที่นี่นะครับ เราก็มีตั๋วนี้ไว้นะครับ ก็มีเวลาหมดอายุตามนี้แล้ววิธีการใช้ก็มาคุยที่ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเปิดวาร์ปนะครับ สร้างตี้ก่อนนะ สร้างตี้เป็นหัวตี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วก็กดเปิดวาร์ปอย่าลืมว่าตัวละครที่มาเปิดวาร์ปต้องเป็นตัวละครที่ Level เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขึ้นไปนะครับ หรืออาจจะเป็นตัว buff ตัวอะไรพวกนี้ที่มายืนยืน buff ข้างนอกเนี่ย ก็ให้เป็นตัว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ขึ้นไป แล้ว on ตัวอยู่ก็สามารถเปิดดันได้ แล้วจะเข้าไม่เข้าไม่เป็นไร ขอแค่เอาตัวที่เราอยากลงเข้านะครับผม ก็ เดี๋ยวผมสาธิตการลงแบบนี้ให้ดูนะแบบปกตินะครับก็ไปลองลงแบบธรรมดาให้ดู อ่ะก็เราก็มาคุยที่ตัววาร์ปตรงข้างซ้ายตรงนี้นะครับ อ่ะเราก็จะวาร์ปเข้าไป อ่ะพอเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะมีบอสนะครับ เป็นบอสปลอมนะเป็นบอสปลอมให้เราได้ตีแล้วก็ฆ่ามันก่อนนะครับฆ่ามัน ฆ่ามันแล้วก็เดี๋ยวจะมีลูกน้องโผล่มาเนาะ อ่า ก็ฆ่าเป็นอ่ามันก็เป็นบอสปลอมประมาณนี้นะก็จะมีลูกน้องออกมาเนี่ยประมาณสาม wave นะครับเราตีให้ได้สอง wave ก่อนนะครับ อ่าตี wave ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มี wave ที่สองพอ wave ที่สองปุ๊บเนี่ยมายืนรอตรงนี้เลยจะมีตัวนี้โผล่ขึ้นมาไม่ต้องตีให้หมดนะครับตีแค่ตัวนี้ พอได้พอได้กุญแจแล้ววิ่งมาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ กดเปิดนะครับกดเปิดกดเปิดวาร์ปแล้วก็กดเข้าไปนะเป็นการ skip นะครับ พอเราเข้ามาตรงนี้เนี่ยให้พิมพ์กดทับ where นะครับผมเพื่อให้ดูว่าเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ แล้วมันจะมี trick นะครับว่าเออเราอยู่ตำแหน่งไหนแล้วมันจะ spoil ห้องบอสได้เลยเดี๋ยวผมจะใส่ ตัว spoil ห้องบอสให้ว่าถ้าเราอยู่ที่ตำแหน่งแรกที่ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งอะไร บอสอยู่ตรงไหนบอสชั้นชั้นหนึ่งอยู่ตรงไหนบอสชั้นสองอยู่ตรงไหนนะเป็นเป็นมินิบอสนะก็จะทำให้เรา spoil ได้ว่าอยู่ที่ไหนแต่อย่างอันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ตำแหน่งนี้เนี่ยบอสมันเกิดห้องแรกเลยก็จะเป็นห้องหน้าตาเป็นเงินๆแบบนี้นะครับผมก็สามารถเข้าไปซัดบอสได้เลยนะครับ ผมก็ขอเข้าไปซัดบอสแป๊บหนึ่งนะครับ วิธีการซัดบอสก็เข้ามาคุยที่ตรงนี้นะครับตัวเป็นกล่องนี้นะก็คุยแป๊บหนึ่ง เปิดกล่องนะครับก็จะมีโหลดนิดหน่อยนะครับก็จะมีบอสออกมาอย่างนี้ แล้วเราก็พร้อมซัดได้เลยนะครับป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 ับบอสก็จะมีโอกาส drop ดอกไม้ค่อนข้างสูงหน่อยนะครับผมแต่จะมีแต่ดอกเล็กนะ เอ็ม วี พี มีโอกาสได้ดอกเล็กแล้วก็ตอน drop ก็มีโอกาสได้ดอกเล็กเหมือนกัน นะครับ ทำแบบนี้นะครับเราก็ถ้าอยากจะเจอบอสห้องต่อไปนะครับก็อย่าลืมไปหากุญแจตามมอนต่างๆนะหากุญแจตามมอนมอนก็จะเกิดอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ เราก็หากุญแจมอนนะครับแต่นี่เดี๋ยวผมจะ skip วิธีการเข้าบอสแล้วกันนะครับเพราะว่าบอกแนะนำวิธีการเข้าบอสไปแล้วแล้วก็ไปหาห้องตามที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แต่ว่าในด้านนี้เนี่ยจะพิเศษนิดนึงตรงที่ว่ามันจะมีตัวลด fix ใช่ไหมครับก็อย่าลืมว่าถ้าอยากจะผ่านมันไวๆก็อย่าลืมหาอะไรมาสลับนะครับทำก็ได้ใส่ของลด fix ก็ได้ให้มันเกิน สองจุดห้า ขึ้นไปนะครับอย่างนี้ผมก็ใส่ของสามชิ้นนี้ก็จะได้เกิน สองจุดห้า นะพอได้เกินแล้วเนี่ยหลังจากนี้คือเราก็จะทำอะไรก็ตามไม่ว่าจะเดินกด skill อะไรก็ตามก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง fix นะครับก็ สามารถทะลุไปห้องบอสได้เลยที่เราอยากไปแต่อันนี้คือถ้าเรา อยากได้กุญแจก็ทำแบบนี้ไม่ไม่ได้นะครับไม่งั้นเราก็จะไม่ได้กุญแจเนาะแต่ถ้าเราถ้าเราได้กุญแจแล้วเนี่ยเราก็อาจจะไม่ต้องตีแล้วก็ได้ก็อาจจะทะลุไปเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะคลิปไปที่ห้องบอสเลยแล้วกันนะครับอ่าพอมาถึงห้องบอสแล้วก็อ่ามาตรงนี้เราก็เดี๋ยวบอสมันก็จะเกิดนะครับก็บอสมันคุยนิดนึงนะครับคุยนิดนึงก็รอแป๊บหนึ่ง เป็นไงบ้างดัน ค่อนข้าง อ่า ง่ายเกินไปไหมใช่ไหม <laughs> ก็แปลกใจเหมือนกันที่ดันรอบนี้ก็ให้มาเล่นอันนี้นะครับก็คือดันที่เราเคยเล่นมาแล้วแหละนะครับ ในบอสก็ไม่มีอะไรนะบอสอ่อนกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับเพราะปกติมันจะมีแบบพื้นแยกมารบกวนเราใช่ไหม อันนี้ไม่มีพื้นแยกมารบกวนด้วยนะครับก็แค่ซัดได้เลยนะไม่ต้องไปหลบมุมปลอดภัยปกติมันจะมีมุมปลอดภัยใช่ไหม อันนี้เราก็ซัดได้เลยนะบอสมีหาว่ามีอะไรไหมมันจะมีโซเดสนะมีโซเดสที่มันทีละประมาณแสนสี่แสนห้านะครับก็ทำเลือดได้เกินอย่างน้อยแสนห้าขึ้นไปก็จะไม่ตายละนะครับผมเองก็ เลือดประมาณแสนหกนะครับก็จะโดนโซเดสไม่ตายนะครับแล้วก็ตีไปเรื่อยอย่างนี้ ไม่มีอะไรเลยนะบอสไม่มีอะไรเลย ก็แปลกใจเนาะเออทำของแทบตายนะครับ ให้เรามาตีกระสอบทรายท่านเด็ด <laughs> ไอ้ทำคลิปหรือมาบ่นเนี่ย แค่นี้ก็จบนะครับก็บอสก็จะมีโอกาสดอกดอกเล็ก นะสองดอกถึงสามดอกแล้วก็มีโอกาส เอ็ม วี พี ได้ได้ตัวดอกใหญ่นะครับลงรอบหนึ่งก็จะได้แบบ นิดเดียวนะได้ดอกเล็กประมาณสัก สามสี่ ดอกห้าดอกดอกใหญ่ประมาณหนึ่งดอกสองดอก ใครอยากลงก็จัดไปนะครับขอให้โชคดีละกัน อ๋อแล้วเสริมนิดนึงนะครับผมก็ดันนี้มันจะมียาที่ทำให้เพิ่มความแรงนะถ้าอยากจบไวอยากจบบอสไวก็สามารถมาซื้อยาตรงนี้หนึ่งซิลไวซื้อยานี้ได้ห้าขวดนะยาเพิ่ม damage ได้ห้าขวดก็จะได้เป็นยาตัวนี้นะครับก็จะเป็นยาที่เพิ่ม damage ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ตีบอสในนั้นได้แรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ จบได้ไวขึ้นนะครับผมแต่ก็ความคุ้มค่าในตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับก็หวังว่า จี ที จะมีการปรับเปลี่ยนในเร็วนี้นะครับแต่ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วตอนนี้เขาปรับเปลี่ยนแล้วก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปไกด์ตัว COP Aerial Fortress รอบนี้นะครับผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะลงให้แบบโปรขึ้นหาห้องบอสไม่ต้องมานั่งงมเนาะเออ แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปนี้ต่อไปแล้วเจอเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าไลฟ์หน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ